ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกหนึ่ง EP ครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่ทายพี่โทรมาพี่แอดไลน์มาได้เหมือนเดิมครับพี่ 094-757-0556 นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับพี่ครับฝากช่อง นัดพระเครื่องด้วยนะครับพี่ ก็อีกหนึ่งช่องนะครับพี่น้องนับดาวพี่ นับดาวพระเครื่องนะครับพี่นะ ฝากด้วยนะครับพี่สองช่องนี้ส่งจริงขายจริงนะครับพี่นะครับพี่ครับผมได้พระพุทธชินราช เนื้อสองกษัตริย์หน้าตัก9นิ้วมาครับพี่ ปี 2500 นะพี่นะถอดซุ้มได้นะพี่ถอดซุ้มได้นี่ยอดนิยมนะครับพี่ เนี่ย 5,000 บาทครับพี่ นี่ครับเพิ่งได้มาครับพี่ เปิดไว้ 5,000 บาทนะครับพี่ รวมส่งนะปลายทางบวก100นะครับโอนเงินสดส่งฟรีครับพี่ ค่าส่งตกประมาณ 500-600 แล้วพี่ หนักครับ พระสวยนะครับพี่นิดเพิ่งได้มาครับพี่นี่ครับหน้าตัก9นิ้วครับถอดซุ้มได้ เนื้อสองกษัตริย์ครับพี่นี่เขาขายกันเป็นแสนนะพี่นะ แต่ว่าผมได้มายังไงผมก็ บวกกำไรนิดหน่อยหลักร้อยครับพี่ดูครับ ราคานี้ลดไม่ได้เลยนะพี่นะ นี่ครับพี่9นิ้วครับ นี่อย่างสวยเลยครับพี่ปี 2500 ครับ พี่ดูครับ อันนี้ 5,000 บาทครับ 5,000 บาท พี่ดูครับ ถอดได้นะพี่นะผมยกไม่ไหวนี่ถอดซุ้มได้นะครับพี่นี่ถอดซุ้มได้ นี่ครับ ถอดซุ้มได้พี่ เขาถ้าถอดซุ้มได้เขาจะเล่นหากันนะพี่นะ แพงครับ พี่เดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านหลังยังสวยเลยพี่นี่ครับ หนักตึง ครับนะครับ หมอบ้านนายทหารมาพี่ แล้วหมายเลขสวยด้วยนี่ครับ นี่ครับหมายเลขที่89สวยด้วยครับพี่นี่ครับ พี่ดูสวยมากครับ นี่หลังพาน นี่ครับ สวยมาก นี่ครับพี่ องค์นี้ 5,000 บาทนะครับพี่ 5,000 บาท ราคานี้แบบว่าลดไม่ได้เลยพี่ไม่ได้บวกผ่านเลยครับเนี่ย นี่ครับสวยครับพี่ สวยมากสวยมากครับ น่าใช้หายาก พี่แค่ดูใหม่ๆจากวัดนี่แค่ไม่กี่นิ้วโอ้โห ยังโคตรแพงเลยพี่ โอ้ยโทษนะ นี่ครับ นี่ โหหนักพี่หนัก หนักมาก หนักมากครับพี่แป๊บนะครับพี่นะ หนักสุดๆนี่พี่ดูครับ โหหนักสุดยอดเลยครับพี่ พี่ชอบพี่โทรมานะพี่นะเดี๋ยวมาดูพระเครื่องกันก่อนนะพี่นะ โอ้แบบ โต๊ะไลท์ไม่พอวางอะพี่โอ้โหใหญ่หนักสวยสง่าครับพี่ คนพื้นที่เองยังหาไม่ได้อะพี่พี่ดูครับสวยจริงครับ 5,000 บาท ดู กันก่อนดูกันก่อน นี่ครับปอกเงินด้ามเงิน นี่ครับพี่ ไปดูครับ มีดหลวงพ่อกลวยครับยุคต้นๆเลยพี่ นี่ครับ 1,500ครับพี่ 1,500 1,500 บาทครับพี่ 1,500 บาทครับ น่าใช้ น่าใช้ครับ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักนะพี่โทรนะครับพี่ ดูกันก่อนนะ เนื้อปากกาเลี่ยมเงินครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่สวยมากพิมพ์เอครับตาคมๆเลยพี่ นี่ครับ พี่ดูครับหลังสี่เส้นครับ หลังคอสี่เส้นอย่างสวยครับเลี่ยมเงินด้วย เลี่ยมเงิน เอา 1,700 พี่ 1,700 บาท สวยมากครับเนื้ออัปปาก้า เสือ EP นี้เสือเยอะหน่อยพี่นะพี่ดูให้จบนะเยอะมีหลายราคาเลยตัวนี้ 2,500 ครับเสือหลวงพ่อปานตัวใหญ่ๆเลี่ยมเงินครับ 2,500 บาท หลวงพ่อปานครับ 2,500 บาทเลี่ยมเงินครับพี่ หลวงปู่ทวดครับพี่ ปี 05ครับคาบเบ้าขี้บล็อกเต็มเลย นี่สวยครับ เลี่ยมเงินครับ เอา 1,700 หลวงพ่อเงินหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับโอ้โหยังสวยเลยพี่เอ้ย อ้วนปึกสวยปาก600องค์เนี้ยครับ นี่หล่อโบราณ600เหรียญหลวงพ่อเดิมครับพี่เหรียญห่วงเชื่อมมีจานนะ นี่ยังสวยเลยครับพี่ พ่อเดิมครับขอบกระบอก นี่ครับ ดอกจันโค้ง 1,000 บาทครับพี่ ดอกเหรียญนี้ 1,000 บาทครับสวยมาก นี่ครับ ตะกรุดอาจารย์นองพี่ รุ่นแรก ตะกรุดอาจารย์นอง600พี่ครับเหล็กไหล เหล็กไหล นี่ครับข้างหน้าเป็นวัดพระแก้วครับในพุทธจันทร์โตเนี่ยครับ เป็นเหล็กไหล600 600ครับ600ครับบุกเสกวัดพระแก้วพี่ พุทธจันทร์โต พระพุทธชินราชครับพี่ เนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยปลุกเสกนี่ออกวัดท่านนะพี่เลี่ยมเดิมๆเลย เปิดหน้าเปิดหลังนี่ครับ วัดโคสิตารามนี่พี่600พี่ครับมีเสือพี่ดูเสือนะดูเสือก่อนเขี้ยวเสือพ่อปานตัวที่หนึ่ง นี่ เขี้ยวเสือ หน้าแมว อย่างสวยเลยจานเต็มเลยโคตรเก่าเลยตัวเนี้ย ตัวที่หนึ่ง700ตัวที่หนึ่งนะพี่ดูนะ ตัวที่สอง โปรโมชั่นลูกค้า ตัวที่สองนี่เสือหน้าแมวหลวงพ่อปาน นี่ตาเป็นลูกเต๋า นี่ครับหน้าแมวพ่อปานครับ โคตรเก่าเลยพี่ นี่จานกอหญ้าสวยๆแล้วตัวที่สองครับ700พี่ดูนะตัวที่สาม ตัวที่สามตัวละ700นะพี่ใครแยกตัว ตัวที่สามครับ นี่ไปเขี้ยวเสือจิ๋วนี่โป่งฟ้าด้วยนี่โคตรสวยแล้วตัวเนี้ย พี่ดู หน้าแมวครับ นี่ จิ๋วจะเจ๋วเนี่ยพี่700เนี่ยสามตัวพี่สามตัวนะถ้าแยกตัวตัวละ700นะสามตัวผมเอา1,300ยกชุด ถ้าเอาสามตัวเลยอะผมเอา1,300ยกชุด ถ้าแยกตัวตัวละ700ใครชอบตัวหนึ่งตัวสองตัวสามก็เลือกเอา ถ้าเอาสามตัวชุดเนี้ยผมเอา1,300โปรโมชั่นให้ครับ 094-757-0556 โทรมาครับแอดไลน์มาครับพี่ ดูกันต่อครับ อันนี้เขี้ยวเสือไฟ อันนี้หลวงพ่อนกวัดสังกะสี จานเต็มเลย เต็มเขี้ยว จานเต็มเลยตัวนี้700นี่หนุมานหลวงปู่สุนหนูนี้สวยลิงจับเข่าเขี้ยวเสือแกะ สร้างน้อยไปดูครับนี่หน้ากระบี่ เขี้ยวเสือแกะ นี่เขี้ยวเสือแกะ สวยมาก สวยมาก นี่เขี้ยวเสือแกะ หน้ากระบี่หน้ากระบี่ พี่ดู สวยมากครับพี่ หลวงปู่สุนครับตัวเนี้ย700โอ้โหพี่เอ้ย700สวยมาก พี่ดูครับพี่ชอบตัวไหนพี่ทักนะ แต่หลวงปู่ทวดครับเนื้อทองแดงครับพี่เลือดสมณศักดิ์ ผ่าปากคมๆเลยเนี่ย600หลวงปู่สุขวัดโพไซทองครับพี่ เนื้อนวะองค์นี้โคตรสวยเลยพี่น้ำทองวิ่ง น้ำนาควิ่งตามซอกพี่ดูดิ นี่ สวยมากเนื้อนวะ นี่ปี12นะผมโดนปี12เนี่ย วัดโพไซทอง พี่เนี่ยเนื้อนวะหายากนะพี่ เนื้อนวะ เนื้อเงินเนี่ย เนื้อเงินนะเนื้อทองคำก่อนลงมาเนื้อเงินเนื้อนวะและเนื้อโลหะผสม นี่เนื้อนวะ สวยมาก สวยมากครับองค์นี้เอา900 บาทพี่900ตั้งใจจะขาย1,500นะ เป็นเนื้อนวะนะพี่ นี่โคตรสวยเลยพี่900หลวงปู่ทวดหลังหนังสือเนื้อนวะ พี่มียาแดง โคตรสวยเลยพี่ อันนี้1,500 1,500 บาท พี่ครับ พี่ เขี้ยวเสือ ไฟ แกะเสือเต็มเขี้ยวพี่ดูครับ พี่ดูนะนี่โคตรสวยเลยนะ เสือนั่งยองเห็นไหมพี่ นี่ เสือนั่งยอง นี่หายากนะพี่ หายากนะ พี่ดูครับเสือปลาแบบนี้หายากมาก โป่งฟ้าด้วยพี่ดูครับ นี่ เสือนั่งยอง นี่ครับเขี้ยวเสือไฟ แกะเสือนั่งยอง จานเต็มเลย นี่ เสือนั่งยองโป่งฟ้าอย่างสวยเลยพี่ นี่ครับหลวงพ่อปาน เนี่ย900พี่ เนี่ย900สวยมาก900 บาทครับพี่900 บาทครับนี่โหพี่เสือเชื่องเลยมาเสือเชื่องเลยพี่ นี่900 บาทครับสุดยอดนี่พี่ดูอีกอันหนึ่งพี่เขี้ยวเสือไฟ แกะเสือเต็มเขี้ยวนี่ หลวงพ่อปานครับหางพันหลักนี่ ครับพี่หายาก หางพันหลักมีจานกอหญ้าเห็น นี่ครับพี่หางยาวหางพันหลัก นี่ครับเขี้ยวเสือไฟครับหลวงพ่อปานครับ หางพันหลักตัวนี้900พี่สวยมาก900ครับ900ครับพี่900ครับ พี่ชอบพี่โทรพี่แอดไลน์พี่ชอบตัวไหนก็ทักมาครับพี่ผมมีกะลาตาเดียว แกะหนุมานเชิญธงครับมี2อันนะอันนี้อันที่1หลวงพ่อกลวยครับ เปิดหน้าเปิดหลังหน้าใช้ครับพี่ อันที่1ครับ600อันที่2ครับ อันที่2ครับ กะลาตาเดียวแกะเปิดหน้าเปิดหลังครับสวยมาก หลวงพ่อกลวยครับ600ปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบองค์ที่1มี2องค์พี่เหมาบ้านมาได้บ้านเนี้ย ลงทองยังสวยเลย นี่ครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันหลังแบบครับองค์ที่1ครับพี่600และองค์ที่2ครับ องค์สุดท้ายของ EP นี้ นี่ลงรักดำๆเลยพี่สวยครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วเขาเครือวันหลังแบบ สวยมากครับ600ครับพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพี่ แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ